สวัสดีจ้าพี่น้องตำมะฮุ่งกันเด้อจ้า มากินตำมะฮุ่งกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยจ้า ตำให้มันเละ พริกกระเทียม มาจ้ะมา ตำมะละกอ มะหุงมะหุง มะหุงมะละกอ มะนาวจ้ะเขือเทศใส่ลงไปเลย บีบนิดนึง ลงไปเลย น้ำปลา ใส่น้ำปลาเลยจ้า ปลาร้าปลาร้าปลาเด็ก ปลาเด็กลงไป ตาลจ้าตาลปิ๊บ น้ำตาลปิ๊บที่เราต้มไปแล้วจ้า ซิมเบิ่งจ้า อะไร ซิมเบิ่ง นัว เปรี้ยวเค็มนัว ใส่มะฮุ่งลงไปเลยนะจ๊ะใส่มะละกอลงไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เป็นตาแซ่บบ่จ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า มากินส้มตำกับแม่เพ็ญเด้อจ้า กินตำมะฮุ่งจ้า ตำมะฮุ่งเฮาก็มีไก่ทอดจ้ะ มีไส้กรอกทอด แล้วก็มีซี่โครงหมูทอดจ้ะ มีไข่ต้ม หมูยอจ้ะ มีเม็ดกระถินนำจ้ะ มาจ้ะมา มาเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายมากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า กินตำมะฮุ่งแซ่บๆจ้า ไก่ทอดเสร็จใหม่ๆจ้า แซ่บๆแซ่บๆ โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง ไก่ก็เหลืองอ่อยหอย ทอดแล้วใหม่ๆ ตำมะฮุ่ง มีเม็ดกระถินนำนะจ้า มีกระปูนำ ปูนาปูนา มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ตำมะฮุ่งแซ่บแซ่บจ้า ไส้กรอกหมู ซี่โครงหมู ไก่ทอด ไข่ต้ม หมูยอจ้า แซ่บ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 นัวนัว นั่นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็เด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินตำมะฮุ่งกับแม่เพ็ญนะจ้า แซ่บแซ่บ โอ้ยพี่น้องป้องปายลืมกุ้งเต้นจ้ะ มีกุ้งเต้นนำ กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ ใส่เข้าไปเลย พุ่นนะ ถ้าตำมะฮุ่งนานเกินมันจนตาย มีกุ้งเต้นนำจ้า มันเศร้าเต้นเลย ถ้าตำมะฮุ่งนานโคตร นานเกินไป มาจ้ะมา แซ่บๆจ้ะ กินเลยกินเลย